สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยแล้วก็โดยเฉพาะที่นี่เนี่ยนะคะเป็นนักศึกษาปริญญาเอกกี่ใบแล้วคะได้รับปริญญาเอกกี่ใบแล้วคะ ถ้าเป็นไปได้ขอรัฐบาลดีๆไม่ต้องเรียนจบหลายปริญญาก็ได้ใช่ไหมพี่น้องนะคะ สวัสดีพี่น้องพันธมิตรทั้งที่อยู่ที่มัคควานที่อยู่หน้าจอแล้วก็รอเดินทางที่จะมาร่วมกันกับที่เวทีมัคควานด้วยนะคะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รับฟังผ่านทางวิทยุแล้วก็เครือข่ายที่เชื่อมโยงสัญญาณไปทั้งที่ เอส ที วี ด้วยแล้วก็รวมไปถึง ทางเคเบิลทีวีหลายๆคนก็ตามดูเราอยู่ด้วยนะคะแม้ว่าช่วงเวลานี้เนี่ยปากท้องของเขาก็เป็นเรื่องสำคัญแต่จิตใจของเขารักชาติมั่นคงเช่นเดียวกันกับเราที่นี่ด้วย ไม่ว่าจะส่งกำลังใจหรือว่าจะส่งกำลังเงินอาหารการกินต่างๆมาร่วมกันบริจาคให้กับที่เวทีมัคควานนะคะขอขอบคุณทุกท่านและหวังว่าจะกรุณาเราตลอดไปด้วยขอบคุณค่ะ และเช่นเดียวกันนะคะก็มีพี่น้องพันธมิตรจากต่างประเทศด้วยนะคะหลายๆที่ที่ร่วมกันส่งทั้งกำลังใจกำลังเงินแล้วก็บางคนเดินทางมาถึงนี่นะคะข้ามทวีปมาเลยเพราะฉะนั้นคนที่อยู่เมืองไทยห้ามย่อห้ามย่อท้อนะคะเพราะว่าแม้คนไทยจะอยู่ต่างประเทศเขายังรักเมืองไทยเช่นเดียวกันกับเราไม่เหมือนบางคน บางคนที่เป็นส่วนน้อยแต่ส่วนน้อยที่ว่านี้ดูเหมือนว่าจะดื้อดื้อใช่ไหมพ่อแม่พี่น้องดื้อจังเลยเดี๋ยววันนี้มาคุยกันว่าทำไมคนบางคนที่เราว่าเขาดื้อจะดื้อตาใสตาขุ่นยังไงก็แล้วแต่เนี่ยแต่ต้องเห็นแก่ประโยชน์ของบ้านเมืองอันนี้เป็นหลักที่สำคัญเลยใช่ไหมคะ และนอกจากนี้นะคะเดี๋ยวเราจะได้มาคุยกันด้วยเมื่อวานโอ้โหตกใจหมดเลย ที่สภาไม่ใช่สภาท่าพระอาทิตย์แห่งนี้ที่รัฐสภาสารพัดสัตว์วิ่งกันวุ่นเลยใช่ไหมคะ ช่วงที่น้องปุ้ยแล้วก็ป้าหญิงรายงานข่าวให้ฟังนี่โอ๊ยตายแล้วเสียแรงจังเลยอุตส่าห์ไปกากบาทเลือกใช่ไหมพี่น้องเจอบรรดาสสทะเลาะกันแล้วก็สัตว์นานานาชนิดเนี่ยนะคะวิ่งกันให้วุ่นไปหมดเลยแล้วอย่างนี้เราจะไปเลือกตั้งกันดีไหมเนี่ยอยากเลือกคนดีๆช่วยเลือกคนดีมาให้เราเลือกหน่อยนะคะพอพูดถึงการเลือกตั้งดูเหมือนว่าตอนนี้พวกบรรดานักการเมืองเขาปรับโหมดไปเข้าสู่การเลือกตั้งกันแล้วนะคะอย่างรัฐบาลก็พยายามที่จะหานโยบายไม่ว่าจะประชาวิวัฒน์สักแค่ไหนก็ตามอยากถามหน่อยว่านโยบายที่ให้มานี้รัฐบาลจะสามารถ ฝ่าวิกฤตไปได้มากน้อยแค่ไหนปากท้องประชาชนจะอยู่ดีกินดีอิ่มท้องได้ไหมเอาแบบแค่ง่ายๆเอาแบบแค่ไม่ต้องต่อคิวซื้อน้ำมันปาล์มก็พอก่อนแล้วใช่ไหมคะอันดับแรก คราวนี้เดี๋ยวเราได้คุยกันด้วยนะคะให้วิทยากรได้ร่วมกันวิเคราะห์ด้วยว่าสิ่งสำคัญของการทำหน้าที่รัฐบาลทุกวันนี้คุณได้ทำอย่างเต็มที่แล้วหรือไม่และหลายๆท่านถ้าหากว่าได้เห็นนะคะผู้ร่วมรายการของเราในวันนี้ก็คงจะต้องตามต่อกันด้วยว่าวันนี้เนี่ยนะคะสิ่งที่นายกรัฐมนตรีของบ้านเราเมืองเราอยากเอาใจแรงงานนี่คือคนคนส่วนใหญ่ของบ้านเราด้วยวันนี้เห็นบอกว่าจะแถลงข่าวเอาใจกลุ่มแรงงานด้วยการติดตามราชการผ่านระบบ video conference เลยนะคะเรื่องการขยายประกันสังคมสู่แรงงานนอกระบบแล้วก็จะถ่ายทอดให้ได้ยินได้ฟังทั้งโทรทัศน์ทั้งวิทยุอีกด้วยแล้วดูซิว่าเอาใจแบบนี้ก่อนเลือกตั้งอีกรอบนึงนะคะก่อนที่เขาหวังอยากเลือกตั้งอีกรอบหนึ่งกับหลังเลือกตั้งเนี่ยนักการเมืองเขาจะทำเหมือนกันหรือไม่นะคะ และนอกจากนี้ช่วงเย็นค่ะนายกรัฐมนตรีก็จะเป็นประธานประชุมกตช.ที่ทำเนียบด้วยที่น่าสนใจก็คือว่าเขาจะติดตามและตรวจสอบเรื่องของการรักษาความปลอดภัยการรับมือม็อบเสื้อเหลืองและเสื้อแดงที่ประกาศชุมนุมเป็นระยะอ้าวนี่เกี่ยวกันกับเราไหมคะเนี่ยเรามีทุกสีนะไม่ใช่เฉพาะเสื้อเหลืองอย่างเดียวสีของเราคือสีธงชาติไทยร่วมกันปกปักผืนแผ่นดินไทย แล้วก็คงจะมีอีกหลายๆประเด็นนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจจะต้องให้ผู้ร่วมรายการของเราในวันนี้มาร่วมกันพูดคุยแล้วก็ร่วมกันอภิปรายผลงานรัฐบาลหนึ่งปีที่เขาได้มีการอบอกว่ามีการไปแถลงกันแล้วที่สภาเมื่อวานนี้ได้อะไรบ้างไหมคะที่สภาเนี่ยเขาได้อะไรบ้างไหมหรือว่าได้ออกโทรทัศน์กันเท่านั้นเดี๋ยววันนี้ได้มาคุยกันนะคะกับผู้ร่วมรายการของเราทั้งสามท่านถ้าอย่างนั้นขอแนะนำจากที่ใกล้ที่ฉันไปก่อนเลยนะคะอาจารย์สุริยนต์สุวรรณวงศ์ที่ปรึกษาสหภาพครูแห่งชาติค่ะ ถัดไปผู้หญิงเก่งแห่งเวทีพันธมิตรเก่งด้วยแกร่งด้วยพี่เสน่ห์หงทองค่ะผู้ประสานงานศูนย์ประสานงานกรรมกร และสุดท้ายคนนี้เขาก็นอนเหมือนกันเมื่อคืนใครอยู่ฟังพี่ชัดบ้าง <laughs> พี่ชัดชัชวาลชาติสุทธิชัยนะคะนักวิชาการและคอลัมนิสต์ที่จะมาให้ความรู้กับเราตาไม่โหลค่ะเพราะดูแลสุขภาพอย่างดีพี่น้องอยู่พี่ชัดอยู่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวขอเริ่มถ้าอย่างนั้นขอเริ่มจากด้านนู้นก่อนเลยนะคะขอเชิญพี่ชัดชัชวาลก่อน พี่ชัดคะช่วงหนึ่งปีคือที่ว่าเขาอธิที่แถลงผลงานรัฐบาลหนึ่งปีเนี่ยคือหนึ่งปีแรกที่เขาทำงานกันมาแต่ของเวทีแห่งนี้ขอเป็นสองปีเลยแล้วกันนะคะสองปีกับอีกหน่อยๆว่าผลงานอันเป็นที่ประจักษ์ของรัฐบาลชุดนี้มีอะไรบ้างเชิญค่ะ
ก็พ่อแม่พี่น้องครับ ผลงานรัฐบาลเนี่ยเขาเรียกว่าที่เป็นชิ้นเป็นอัน ในสภาเมื่อวานถ้าพ่อแม่พี่น้องฟัง มันไม่มีทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเลยคือความเป็นชิ้นเป็นอันไม่มี ฝ่ายค้านก็ไม่รู้จะพูดอะไรพูดก็เรื่องเกี่ยวกับการสลายการชุมนุมเรื่องอะไรต่อมีอะไรที่มัน ประชาชนจะไม่ได้อะไรแต่สิ่งที่เราดูจริงๆเนี่ยผมลองวิเคราะห์ออกมาเป็นข้อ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 ใหญ่ๆออกมาสัก สามสี่ ข้อ ข้อแรกเนี่ยถ้าจะหาผลงานเด่นของรัฐบาลเนี่ยเราจะเห็นอยู่อันหนึ่งอย่างตรงกับที่ฝ่ายค้านก็พูดก็คือเป็นรัฐบาลที่กู้เข้ามาคือกู้เงินเยอะมาก เยอะกว่าในยุคของคุณทักษิณอีกนะฮะ กู้มาเสร็จแล้วมาทำอะไร โครงการที่เงินกู้ที่กู้มาเนี่ยมาใช้กับการ เขาเรียกอะไรทำในสิ่งที่ได้ประโยชน์กับคนกลุ่มน้อย มาทำถนนมาทำอะไรต่อมีอะไร ซึ่งคนที่จะได้ในการทำถนนเนี่ยโอเคละประชาชนเนี่ยจะได้ในการสัญจร แต่พ่อแม่พี่น้องต้องเข้าใจว่าไอ้ถนนหนทางเนี่ย แม้กระทั่งประเทศที่รวยๆนะฮะพ่อแม่พี่น้องไปดูในฝรั่งเศสใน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 อเมริกาด้วยรวมทั้ง ในยุโรปเนี่ย ถนนที่ไม่จำเป็นหรือถนนบางอย่างที่ออกไปจากถนนใหญ่ บางทีเขาจะใช้แค่เป็นลูกรังหรือว่าไอ้ถนนโรยกรวดที่อัดแน่นคือหมายความว่าจะไม่เสียแข็งแรงแต่เขาไม่ราดยาง แต่บ้านเราเนี่ยเขาใช้คำว่าถนนไร้ฝุ่น คนที่ได้เนี่ยคือ ตัวสสในพื้นที่ซึ่งได้เปอร์เซ็นต์เพราะว่าการก่อสร้างถนนเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง คอร์รัปชันกันง่าย ได้เงินง่าย พ่อแม่พี่น้องเชื่อไหมเวลาท่านใช้แผนที่กรมทางหลวงผมเจอกับตัวผมเองผมกับเพื่อนคนหนึ่งขับรถจากเชียงรายไปที่จังหวัดน่าน เราขับไปบนถนนตามแผนที่นี่แหละ เมื่อเราขับไปเนี่ยปรากฏว่าในแผนที่เป็นถนนลาดยางดำหมดเลย จากทางด้านเอ่อเอ่อเชียงรายไปไปจังหวัดน่านเป็นถนนสายเล็กเขาเรียกถนนเชิงชนบทแต่แต่ลาดยางนะครับเพราะว่าในแผนที่กรมทางหลวงก็จะบอกเลยตรงไหนลาดยางไม่ลาดยาง พ่อแม่พี่น้องเชื่อไหมว่าขับไปอยู่ดีๆเนี่ยถนนมันหายไปกลายเป็นสันเขาเป็นไร่ข้าวโพด แล้วก็หายไปประมาณเกือบสองกิโล โชคดีว่าไอ้รถที่ผมกลับขับเนี่ยมันเป็นรถ โฟร์วีล ก็คือตอนนั้นไอ้จิ๊บเชโรกี้ผมกับเพื่อนแล้วก็มีชาวเขาอยู่คนหนึ่งชาวเขาเผ่ามงซึ่งเขาบอกเขาชำนาญนะเขาบอกว่าแต่เขาไม่เคยมาถนนสายนี้แต่คิดว่าไปได้แน่เพราะว่าแผนที่มันบอก เราก็ดูจากแผนที่นั่งขับไป พ่อแม่พี่น้องหายไปสองกิโล สิ่งนี้เนี่ยในโครงการของรัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์มีถนนหลายสายที่ทำเป็นโครงการมาทำถนนแต่ถนนจริงไม่มีพ่อแม่พี่น้องโกงกันถึงขนาดทำถนนแต่ไม่มีถนนนะครับเพราะงั้นโครงการกู้เงินเข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโครงการของในหลวงนะเศรษฐกิจพอเพียง หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงก็ยังโกงกัน คือเหลือเชื่อว่าการกู้เงินมหาศาลทำให้หนี้ต่อหัวหนี้ต่อครัวเรือนเพิ่มขึ้นแต่ผลที่ได้ไม่ใช่การผลิตที่ยั่งยืนไม่ใช่การมาให้ประชาชนเราอยู่ดีกินดีแบบยั่งยืนมันเป็นแค่ว่าอะไรแค่การหาเงินอย่างรวดเร็ว จากการทำโครงการ อันที่สองเนี่ยอยากให้พ่อแม่พี่น้องมองว่า สิ่งที่เป็นผลงานชัดเจนของรัฐบาลนี้จนกระทั่งสภาหอการค้าเนี่ย ประชุมกัน แล้วก็ออกออกมาชัดเจนเลยทำเอกสารให้รัฐบาลเลยว่ารัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์สองปีกว่านี้ คอร์รัปชันรุนแรงร้ายแรงกว่าสมัยยุคของรัฐบาลอื่น แล้วการจ่ายเงินเนี่ยสภาหอการค้านะฮะเขาบอกเลยไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่หมายความว่าจ่ายให้กับราชการเพื่อจะได้งานราชการแล้วนักการเมืองอีกล่ะ เพราะงั้นเราจะเห็นเลยว่าในรัฐบาลปัจจุบันเนี่ย รัฐบาลถ้าเราจะพูดกันตรงๆ ตั้งแต่สมัยคุณทักษิณคุณสมัครแล้วก็ตามมาด้วยรัฐบาลของคุณสมชายชายกระโปรงต่อมาด้วยคุณสุรยุทธ์เราเว้นคุณสุรยุทธ์ไว้นิดหนึ่งตามมาด้วยคุณอภิสิทธิ์ พ่อแม่พี่น้องจะเห็นเลยว่าผู้นำรัฐบาลไม่เคยพูดเรื่องการซื่อสัตย์สุจริต ไม่เคยพูดเรื่องปราบคอร์รัปชันไม่เคยมีเลย เพราะอะไรเพราะว่า ทุกรัฐบาลรู้รู้ข้อเท็จจริงว่ารัฐบาลของพวกเขาเป็นรัฐบาลที่โกงบ้านโกงเมืองพ่อแม่พี่น้อง สมัยก่อนพ่อแม่พี่น้อง วันเด็กเราจะเจอคำขวัญซื่อสัตย์สุจริตจริตตลอดนะจะต้องมีคำว่าซื่อสัตย์สุจริตกตัญญูกตัญญูอะไรต่ออะไร นับตั้งแต่คุณทักษิณมาคุณทักษิณอยู่มาห้าปี ไม่เคยมีเลยสักปีหนึ่งพ่อแม่พี่น้องกลับไปพลิกดู ไม่เคยมีสักครั้งเดียวในวันเด็กว่าจะพูดถึงเรื่องอะไรเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริต มีแต่แข่งกัน เด็กที่ดีต้องเรียนเก่งต้องไอ้นี่ต้องไอ้นั่นมีแต่เรื่องวินวิน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นมาในยุคของคุณอภิสิทธิ์สองปีที่ผ่านมาวันเด็กก็ไม่มีครับซื่อสัตย์สุจริตเพราะงั้นถ้าว่าถึงผลงานเด่นๆพ่อแม่พี่น้องก็จะเห็นว่า ผลงานในเชิงสร้างสรรค์นั้น รัฐบาลเนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้เราเห็นได้อย่างชัดเจน นี่ก็คือสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องคงจะเห็น อีกอันหนึ่ง ที่ผมคิดว่าเป็นชิ้นงาน โบดำครั้งใหญ่ที่สุดของคุณอภิสิทธิ์ก็คืออะไร คือการทำให้ชาติไทยเสียดินแดน อันนี้เป็นผลงานที่คุณอภิสิทธิ์จะปฏิเสธไม่ได้เลย เพราะว่าคุณอภิสิทธิ์เนี่ย เริ่มจากคุณชวนในปี สองห้าสี่สาม คือคุณชวนเป็นนายกเนี่ยสองครั้ง ครั้งแรกที่เป็นในปี สองพันห้าร้อย สามสิบห้า ถึง สามสิบแปด ครั้งนั้นมีรัฐมนตรีต่างประเทศเทศเนี่ยชื่อทักษิณชินวัตร หลังจากนั้นคุณชวนมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งในปีพศ สองพันห้าร้อย สี่สิบ ถึง สี่สิบสาม ครั้งนั้นปี สี่สิบสาม เนี่ยก่อนคุณชวนจะออกมีการเซ็น เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม จากตรงนั้นมาคุณทักษิณเข้ามาเป็นนายกคุณทักษิณก็เซ็น เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับเขตแดนเรื่องแบ่งปันเรื่องเกี่ยวกับน้ำมันในท้องทะเลหลังจากเป็นนายกได้แค่หกเดือน หลังจากคุณทักษิณเนี่ยพ่อแม่พี่น้องจะเห็นเลยว่าทหารกัมพูชาเข้ารุกรานในประเทศไทยเราเข้ามายึดครองแผ่นดินไทย แต่พ่อแม่พี่น้อง มาถึงคุณสมัครคุณสมชายเราไม่ว่าอะไรเพราะมันเป็นรัฐบาลนอมินีของคุณทักษิณ สิ่งที่เราน่าจะสนใจที่สุดก็คือเมื่อมาเป็นรัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์ในวันนี้ ก็ไม่ได้แก้ปัญหาเกี่ยวกับกัมพูชาเลยแถม สวมต่อต่อยอมรับไอ้ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ต่ออีก เมื่อยอมรับต่อมาเนี่ยทุกอย่างก็เดินหน้าเหมือนเดิมพ่อแม่พี่น้องก็เลยเห็นว่าวันนี้ กัมพูชาเหิมเกริมกว่าเดิม กัมพูชาถึงขนาดขนอาวุธแล้วเข้าไปยึดยอดภูสูงอย่างภูมะเขือไว้ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นแบบนี้เนี่ยเอ่อเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันเรื่องกัมพูชาแต่เราจะเห็นเลยว่าผลงานโบดำเด่นที่สุดของคุณอภิสิทธิ์ ก็คือทำให้ไทยเสียดินแดน อันนี้เป็นสิ่งที่ชัดเจนมาก ในภาคเศรษฐกิจพ่อแม่พี่น้อง รัฐบาลนี้ได้สร้างประวัติศาสตร์ อีกครั้งหนึ่งให้กับแผ่นดินไทย ในสมัยก่อนเนี่ยในสมัยปีที่ก่อนเกิดเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา คนไทยซึ่งปลูกข้าวเป็นอันดับหนึ่งของประเทศส่งออกข้าวเป็นอันดับหนึ่งของประเทศแต่คนไทยต้องเข้าคิว ปั่นเขาเรียกปั่นส่วนซื้อข้าวสารกัน พอมาวันนี้ ประเทศไทยเป็นอีกประเทศหนึ่งที่มีการปลูกปาล์มเยอะมาก แต่การกลับว่าเราไม่มีน้ำมันปาล์มในการที่จะซื้อ เป็นเวลาเกือบสองเดือนสองเดือนกว่า พ่อแม่พี่น้อง ต้องถือว่าการบริหารรัฐบาลเนี่ย เลวร้ายมาก ทำไมถึงบอกว่ารัฐบาลนี้ไม่ควรให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ก็เพราะว่านายสุเทพเทือกสุบรรณกับนางอัญชลีเทพบุตรนั้นเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่น้ำมันปาล์ม เขารู้ล่วงหน้าว่าน้ำมันปาล์มจะขาดแคลน สามารถที่จะเปิดให้น้ำมันมันเข้ามาก่อน แต่พ่อแม่พี่น้อง จงใจปล่อยให้ขาดแคลน เพื่ออะไรเพื่อปั่นราคาให้สูงขึ้น พ่อแม่พี่น้องครับ ปกติในเมืองนอกเนี่ยสินค้าที่จำเป็นต่อการบริโภค ต่อการใช้งานเนี่ยในชีวิตประจำวัน เขาไม่ปล่อยนะฮะให้คุณขึ้นได้สุ่มสี่สุ่มห้านี่อันที่หนึ่ง อันที่สองเขาไม่ปล่อยให้มีบริษัทไหนผูกขาดเด็ดขาดผูกขาดการผลิตหรือผูกขาดทุกอย่างแบบครบวงจรเพราะเขาสามารถที่จะทำให้ความไม่สมดุลก็คือ demand กับ supply คือความต้องการอุปสงค์อุปทานมันขัดกัน พ่อแม่พี่น้อง ประเทศไทยเรามีอะไรเกิดขึ้นหลายครั้งแต่ถ้าพ่อพ่อแม่พี่น้องสังเกตจะเห็น ว่านายทุนกับนักการเมืองจะจับมือกันอยู่ตลอดแล้วทำให้บ้านเราเนี่ยบางครั้งของบางอย่างก็ล้นเกิน บางอย่างขาดแคลนล้นเกินขาดแคลนอยู่แบบนี้ตลอดเวลาเหมือนน้ำท่วมน้ำแล้ง มันจะท่วมมันจะแล้งตลอดแล้วงบประมาณจะถูกเอาไปใช้ข้าราชการกับนักการเมืองพุงป่องกันเป็นแถวแต่ประชาชนเดือดร้อน ตั้งคำถามว่าสิ่งเหล่านี้สามารถแก้แบบถาวรได้หรือไม่ ได้พ่อแม่พี่น้อง แต่เขาไม่แก้เขาจะอ้างเขาเรียกความต้องการทางตลาดความต้องการทาง demand supply อุปสงค์อุปทาน แล้วปล่อยให้มันขาดเมื่อเขาอยากให้ขาด ปล่อยให้ล้นเวลาเขาอยากให้ล้นเพราะงั้นเราจะเห็นเลยนะพ่อแม่พี่น้อง ชาวนาของเราปลูกข้าวมากี่ชั่วอายุคน แต่ชาวนาไม่เคยร่ำรวยเลย พ่อแม่พี่น้องไปดูพ่อค้าข้าวส่งออกสิ โอ้โหตึกในสีลมมหือมาของพ่อค้าข้าว อาบอบนวด ตึกใหญ่ๆเป็นของพ่อค้าข้าว พ่อค้าข้าวทำไมมีอิทธิพล เขามีสมาคมแล้วเขาให้เงินช่วยเหลือกับนักการเมืองตลอด พ่อหมอพ่อแม่พี่น้องครับพ่อค้าเนี่ยที่อยู่กับรัฐบาลมีกี่กลุ่ม หนึ่งพ่อค้าปุ๋ยกับพ่อค้าข้าวไอ้สองกลุ่มเนี้ย ทำให้ชาวนาไม่สามารถจะเงยหน้าอ้าปากขึ้นมาได้จนกระทั่งวันนี้ เคยมีบางรัฐบาลคิดจะทำปุ๋ยแห่งชาติพ่อแม่พี่น้อง สุดท้ายล้ม อะไรที่รัฐบาลคิด ไม่เคยสำเร็จหรอกครับ เพราะคิดขึ้นมาเนี่ยบางทีคิดเพื่ออะไรรู้ไหมพ่อแม่พี่น้อง คิดเพื่อคอร์รัปชันกัน อันที่สองคิดเพื่อให้นายทุนมาเอาเงินมาสู่เอียเพื่อให้ทำให้ ของรัฐบาลมันอ่อนแอลง นี่มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตลอดเพราะงั้นปุ๋ยแห่งชาติมันก็เลยเป็นปุ๋ยไปเลย ทั้งๆที่ปุ๋ยแห่งชาติเนี่ยถ้าเผื่อรัฐบาลดีรัฐบาลจะเห็นเลย ว่า กระดูกสันหลังชาวนาของเราเป็นฐานหลักของประเทศ พ่อแม่พี่น้องครับ ผมเดี๋ยวจะจบสั้นๆให้เห็นว่า เวลาอะไรก็ตาม ที่มันเดือดร้อนกับประชาชน มันเกิดขึ้นเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง สาวลงไปเถอะจะเจอนักการเมืองกับข้าราชการ แล้วพ่อค้าเห็นแก่เงิน พ่อแม่พี่น้องจำได้ไหมล่ะ ครั้งหนึ่ง ไข่มากเกินไปหรือไก่มากเกินไปครั้งหนึ่ง ซี พี เนี่ยเคยเอาลูกเจี๊ยบเป็นล้านล้านตัวไปทิ้งทะเลเลย เพราะอะไรเพื่อทำให้ราคาผลผลิตที่มันกำลังจะตกเพราะมันมีเยอะให้มัน หายไปจากตลาด ลูกเจี๊ยบเหล่านั้นน่ะเป็นล้านล้านชีวิตพ่อแม่พี่น้อง แต่ถูกทิ้งลงสู่ทะเล แล้วถ้าถามว่าคนจนเนี่ยที่เขาอดเขาอยากเขาลำบากลูกเจี๊ยบเหล่านั้น ก็อาจจะเป็นอาหารเขาได้ แต่พ่อค้าไม่คิดครับ พ่อค้าจะคิดอย่างเดียวเท่านั้นเองว่าอะไรทำเงินได้สูงสุด เพราะงั้นร็อกกี้เฟเรอร์จับมือกับ ซี พี และกรมวิชาการทางการเกษตรคิดอะไรหรือไม่พ่อแม่พี่น้อง คิดว่าการผลิตเมล็ดพันธุ์ที่ปลูกได้ปีต่อปีแต่คุณไปปลูกต่อไม่ได้เพราะเขาใช้ระบบวิทยาศาสตร์มาตัดต่อพันธุกรรม พ่อแม่พี่น้องซื้อต้น พันธุ์ เมล็ดพันธุ์เช่นดอกทานตะวัน ถ้าจะเก็บไอ้เมล็ดพันธุ์ทานตะวันไปปลูกต่ออีกปีหนึ่งอย่าทำเพราะปลูกไม่ได้ มันปลูกได้แค่ปีต่อปี ปลาบางพันธุ์พ่อแม่พี่น้อง ปลาบางพันธุ์เนี่ยเป็นปลากระเทย เพราะว่า เจ้าของบริษัทอย่าง ซี พี เขาตัดตัดต่อพันธุกรรมเอาไว้ คุณซื้อเอาไปเลี้ยงโตแล้วขายแต่อย่าหวังว่ามันจะมีลูก เพราะนี่คือทุนนิยมพ่อแม่พี่น้อง ทุนนิยมที่สามานเนี่ยเป็นทุนนิยมที่เอาเปรียบทุกอย่างแล้วไม่คำนึงถึงคุณธรรมจริยธรรม ผมพูดอีกเรื่องหนึ่งพ่อแม่พี่น้องจะเห็น ไม่มีประเทศไหนในโลกปล่อยให้บริษัทยักษ์ใหญ่คลุมการผลิตด้านอุปโภคบริโภคแบบครบวงจร เช่นยกตัวอย่าง บริษัท ซี พี ที่พ่อแม่พี่น้องรู้ไหมว่าเขาทำอะไรกันบ้าง เขาทำครบวงจรตั้งแต่อะไรพันธุ์สัตว์ จนกระทั่งยาสัตว์อาหารสัตว์ ตามมาด้วยอะไรเขาทำการตลาด ตามมาด้วยอะไรอีกวันนี้เขาทำส่งออกอีก เขาคุมแบบครบวงจรเมื่อไหร่ที่จะทำให้ราคาตกเขาก็ทำได้ เพราะฉะนั้นเวลาเจ้าสัวแต่ละคนออกมาพูดถึงเรื่องความดีความงามเขาจะไม่พูดหรอกแล้วความชั่วคุณมีอะไรบ้าง เขาไม่พูด เพราะงั้นผมอยากจะบอกว่าถ้าเป็นต่างประเทศ ซี พี จะผูกขาดระบบการผลิต ครบวงจรแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดพ่อแม่พี่น้อง ไม่ได้เลยแต่ประเทศไทยได้ครับ ประเทศไทยเนี่ยไอ้สิ่งที่ไม่น่าเชื่อสิ่งที่ไม่ควรเกิดเกิดเต็มไปหมดเอาง่ายๆแบบโชห่วยอ่ะ คนที่ค้าปลีกมาเจอแบบโลตัสมาเจอแบบผู้ค้ารายใหญ่เงินทุนมากมายจากประเทศอังกฤษ ไม่เคยมีประเทศไหนในโลกที่มีโลตัสมากที่สุดเท่ากับประเทศไทยพ่อแม่พี่น้อง และเวลารัฐมนตรีต่างประเทศของอังกฤษมาประเทศไทย จะพูดอย่างเดียวเปิดการค้าเสรีเปิดให้โลตัสขยายไปไม่มีวันสิ้นสุด โลตัสถึงขนาดอะไร พ่อแม่พี่น้องเขากุมการตลาดหมด สินค้าไหนขายดีมียี่ห้อโลตัส เขาผลิตเองเป็น House Brand เป็นชื่อของโลตัส ขายราคาถูกกว่าคนอื่นแล้วก็วางบนเชลฟ์ให้เห็นชัดกว่าคนอื่น เรื่องแบบนี้เนี่ยถ้ารัฐบาลไทย รักผลประโยชน์ของส่วนรวมรักประชาชนคนไทยจะไม่ปล่อยให้โลตัสเปิด ไอ้บริษัทประเภทยักษ์ใหญ่เปิดมากมายขนาดนี้ เขาไม่ปล่อย แม้กระทั่งในอเมริกาพ่อแม่พี่น้อง บริษัทไอ้เขาเรียกอะไร department store ที่ขายของถูกเนี่ย ต้องอยู่ออกจากเมืองไปอยู่นอกเมืองไปเปิดเองต่างหากประมาณไม่ต่ำกว่ายี่สิบห้ากิโล ใครอยากซื้อของถูกขับออกไปข้างนอก คุณต้องเสียน้ำมันแล้วขับออกไป แต่ในเมืองเนี่ยเขาทำอะไรเขารักษาให้ คนเล็กคนน้อยพ่อค้าเล็กพ่อค้าน้อยได้มีชีวิตอยู่ได้ พ่อแม่พี่น้องครับเพราะงั้น รัฐบาลอภิสิทธิ์ไม่เคยทำสิ่งเหล่านี้เลย โลตัสเปิดแล้วเปิดอีกเปิดแล้วเปิดอีกตลาดของบ้านเราล้มลงไปล้มลงไปล้มลงไป โชคดีนะสำหรับสามชุกที่ตลาดสามชุกยืนหยัดด้วยตัวเองอยู่ได้พ่อแม่พี่น้อง คนไทยต้องช่วยตัวเองคนไทยไม่เคยพึ่งรัฐบาลได้เลย เพราะงั้นผมอยากจะบอกว่า ผลงานเชิงนโยบายที่ทำให้กับคนไทยได้อยู่ดีกินดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแบบยั่งยืนรัฐบาลนายอภิสิทธิ์ทำน้อยมาก ทำน้อยจนกระทั่งเหลือเชื่อพ่อแม่พี่น้องครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ชัดค่ะ และตอนนี้ก็ใกล้เวลาเดี๋ยวจะได้ทำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าหากว่าจะต้องมีการปรับโหมดเข้าสู่การเลือกตั้งตามที่นักการเมืองเขาต้องการ แล้วก็ตอนนี้หลายๆคนก็คงจะได้เห็นว่าไม่ว่าจะเป็นค่าครองชีพที่เขาก็ต่ออายุมาตรการช่วยเหลือค่าครองชีพให้กับประชาชน อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ก็พยายามอยากจะให้เห็นว่ารัฐบาลนั้นทำให้กับพี่น้องประชาชน แล้วพอราคาน้ำมันพืชมันแพงขึ้น ผู้สื่อข่าวก็ถามนายกว่าเอ๊ะข้าวของราคามันแพงแบบนี้เนี่ย แล้วเดี๋ยวจะมีการปรับขึ้นค่าแรงหรือเปล่า นายกบอกก็เดี๋ยวต้องประเมินกัน ฟังดูก็เหมือนจะมีสัญญาณที่จะให้กับบรรดาผู้ใช้แรงงานได้มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น ในขณะเดียวกันก็คงจะเป็นคำถามที่ก็ไม่ต่างจากที่ถามทางพี่ชัดไปมาถึงทางพี่เสน่ห์แล้วก็ทางอาจารย์สุริยนต์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะว่าตอนนี้เนี่ยรัฐบาลทำอะไรให้กับพี่น้องประชาชนให้กับแรงงานบ้าง หน้าที่ของรัฐบาลได้ทำหรือไม่หรือว่าท้ายที่สุดก็ทำเพียงแค่ว่าตัวเองอยากจะปรับเข้าไปสู่การเลือกตั้งเพื่อให้ได้คะแนนเสียงเลือกตั้งมาเท่านั้น เชิญอาจารย์สุริยนต์ก่อนก็ได้นะคะแล้วเดี๋ยวค่อยขยับไปทางพี่เสน่ห์อีกทีค่ะเชิญอาจารย์สุริยนต์ค่ะ
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งครับ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอ่อต้องขอคารวะ น้ำจิตน้ำใจของพี่น้อง ชาวพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะครับ ที่ได้ต่อสู้มา อย่างทรหดอดทน ต้องกราบเรียนว่าพี่น้องครับ เราต่อสู้โดยสันติอหิงสาปราศจากอาวุธ เพราะนั้นต้องใช้ความอดทนนะครับ ถ้าเราจะไล่พวกหน้าด้านเนี่ย เราจะ เพราะความด้านความหนาเนี่ยเหมือนกับเราล้างจานเราขัดหม้อนะพี่น้อง ถ้าหม้อมันหนาแล้วมันสกปรกมันใช้ต้องใช้เวลานานหน่อย ถ้าหน้ามันบางหรือมันสะอาดน้อยก็ใช้เวลาน้อยหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยการไล่รัฐบาลเร็วชุดนี้เนี่ยต้องใช้ความอดทนต้องใช้เวลาพี่น้องทนได้ไหมครับ <coughs> จากเมื่อวานนี้ พวก เดรัจฉานทั้งหลาย ห้าร้อยชีวิต ได้แถลงผลงาน ของรัฐบาล และต่อรัฐสภา ผมได้มีโอกาสเข้าไปแวบเข้าไปดูนิดนึงนะครับ ดูแล้วก็ทั้งทุเรศทั้งสมเพชแล้วก็ทั้ง น่าสงสารประเทศไทย ที่มีผู้แทนราษฎรแบบนี้ ถ้าพี่น้องได้มีโอกาสดูนะครับ ผมสังเกตเห็นจุดหนึ่งซึ่ง มันมัน จะว่าทุเรศมันสุภาพเปล่าผมไม่ทราบนะแต่ผมพูดไปแล้ว เวตอนที่คุณเฉลิมอยู่บำรุงขึ้นอภิปรายเนี่ย มันจะมีสสเนี่ยเอาเก้าอี้เลื่อนเก้าอี้มานั่งขวางทางเดินนะพี่น้อง เพื่อจะอยู่หน้าจอ ผมนั่งดูที่แรกก็มีสองคนสามคนสักพักเผลอแป๊บเดียวเป็นสิบเลยอยู่หลัง